ฉันมีความโชคดีทางด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันก็รักเงิน ฉันรักเงินมาก ฉันรักเงินทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนรวย เงินรักฉัน ฉันขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามามากมายมหาศาล ฉันได้รับเงินจำนวนมากได้อย่างง่ายดาย รวดเร็วถูกต้องและดีงาม ฉันอนุญาตให้เงินจำนวนมากเข้ามาหาฉันแล้ว ฉันมีความโชคดีทางด้านการเงินในทุกๆวัน ฉันมีความมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรือง ฉันขอบคุณยอดเงินทุกจำนวนที่โอนเข้ามาในบัญชีของฉัน ที่ฉันได้รับเป็นเงินสดและเข้ามาหาฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน การเงินของฉันที่ฉันได้รับมามากมายมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากทุกบาททุกสตางค์ เงินหาง่ายและได้มาบ่อย เงินจำนวนมากชอบอยู่กับฉัน ฉันรักเงิน เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันรักเงินมากๆ เงินเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนขายดี ตื่นมาในทุกๆเช้า ออเดอร์หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันสมควรแล้วที่ฉันจะเป็นบุคคลที่ร่ำรวย เพราะฉันสร้างคุณค่า สร้างงาน สร้างเงิน ขอบคุณสำหรับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต ฉันขอบคุณจากหัวใจ ฉันซาบซึ้งใจเหลือเกิน ฉันรักเงินและฉันเชื่อว่าเงินก็รักฉันเช่นกัน ฉันดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดเงินทองในทุกทิศทุกทาง ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเปิดรับโอกาสทางด้านการเงินให้หลั่งไหลเข้ามาหาฉันได้ในทุกเวลา ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากเรียบร้อยแล้ว ฉันมุ่งความสนใจไปที่การสร้างมูลค่าทรัพย์สิน ฉันมีเงินมากมาย ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินทองมากมายเดินทางมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีความโชคดีทางด้านการเงินในทุกๆวัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉันมาก ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันได้รับเงินฟรีจากจักรวาลหลั่งไหลถาโถมเข้ามา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทุกทิศทุกทาง จากศักยภาพในตัวของฉัน ฉันได้รับเงินในทุกช่องทาง ทุกๆวันง่ายๆสบายๆ ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือแล้ว ฉันรักเงินมากที่สุดจากหัวใจ ฉันมุ่งความสนใจไปที่การสร้างมูลค่าทรัพย์สิน เงินจำนวนมากเดินทางมาหาฉันแล้ว จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรเงินมาให้ฉันแล้ว ฉันมีความสุขในการสร้างงานสร้างเงินที่ฉันรัก ฉันขอบคุณเงินที่สุด ฉันผลิตไอเดียเงินล้าน ฉันหยิบจับคิดสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันรักเงินจำนวนมากที่สุด สินค้าและบริการของฉันทำเงินให้ฉันมากมาย ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมาก ฉันมีสมองสร้างเงินหลักล้าน ฉันรวยตั้งแต่ระดับจิตใต้สำนึก จิตของฉันสามารถผลิตเงินได้มากมายตามที่ฉันต้องการ ฉันรักเงินขอบคุณ ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ฉันได้รับเงินเข้ามาและใช้จ่ายออกไป ฉันรักเธอมากนะเงิน ฉันมีความโชคดีทางด้านการเงิน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายรวดเร็วถูกต้องดีงาม ไอเดียความรู้ความสามารถของฉัน ผลิตเงินหลักล้านได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเสกเงินได้ ฉันใช้เงินเป็น ฉันเห็นเงินล้าน ทุกสิ่งที่ทำคือความสุข